วันนี้ขอพาไปดูเตียงค่ะที่ไม่ว่าจะนั่งหรือจะนอนก็สบายนะคะแถมยังสามารถปรับได้ถึง4ระดับเลยด้วยนะคะจะสบายขนาดไหนวันนี้พาไปชมค่ะ คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีอัลตราเบดครับเตียงนอนพับได้4ขา4ระดับเลือกปรับได้ถึง180องศาโอ้โหคุณผู้ชมสามารถนําไปนอนดูทีวีเล่นโทรศัพท์มือถือหรือแม้แต่อ่านหนังสือได้สบายๆเพราะว่าเราเนี่แถมไปเลยครับเบาะรองนอนสีทูโทนฮะมาพร้อมกับหมอนรองคอที่สามารถปรับเลื่อนได้แบบนี้และยังมีกระเป๋าข้างฮะใส่ทั้งหนังสือโทรศัพท์นะครับมาดูโครงสร้างกันหน่อยครับมีขาเตียงถึง4ขานี่แล้วผมจะนั่งให้ดูไม่กระโดกเลยนะครับออก แบบมาดีจริงๆครับสามารถพับเก็บง่ายไม่เปลืองพื้นที่ช็อปตอนนี้อัลตร้าเบสเตียงนอนพับได้4ขา4ระดับครับพร้อมกับหมอนรองคอกระเป๋าข้างและยังมีเบาะรองนอนสีทุโทนหนานุ่มยังไม่พอครับเราแถมฟรีโตะสนามพับได้อีก1ชุดรวมมูลค่าทั้งสิ้นแล้ว3,880บาทแต่วันนี้เราให้คุณจ่ายเพียงแค่1590บาทเท่านั้นรีบโทรมาด่วนครับที่เบอร์0 2 1 0 0 7 0 6 6 สบายแล้วก็คุ้มค่าขนาดนี้ใครที่สนใจรีบโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ